วันนี้ก็มาเจอกับพี่วิว
พี่เบนค่ะ
วันนี้เราไม่ได้มารีวิวพัสดุ เอ้ย วันนี้เราไม่ได้มารีวิวสกุชชี่นะคะ แต่เรามา
แล้ว รีวิวพัสดุค่ะ พัสดุจากน้องๆทางบ้านแล้วก็เป็นพัสดุเทรดนะคะ แล้วก็เออประมูลนะ ก็มีสามพัสดุนะคะ แต่ว่าตอนแรกได้มานานแล้ว แล้วก็รอพัสดุหนึ่งนะคะ จากน้องที่บ้านเนาะ ก็คือ น้องเขาจะส่งของมาให้แล้วทีนี้รอมาสามวันแล้วของไม่มานะคะ ก็เลยแบบ อ่างั้นเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ คือเพียงน้องเขาถามทุกวันนะว่าได้ของหรือยังแต่ว่า คือเราก็ยังไม่ได้พี่ก็ทำไปถามทุกวัน ก็เลยแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวมารีวิวก่อนละกัน เพราะว่านี้มันนานแล้วนะคะ โอเค แต่ว่าเราจะมารีวิวสลามก่อนค่ะ คือพี่ทำสลามมาสามวันแล้วนะคะ แล้วก็
เละตุ่มเป๊ะ
ก็เลยเอามาโชว์นะคะ ว่าทำได้แล้วนะ ก็มีน้องๆบางคนให้สูตรมาบ้างก็มีนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ พี่ก็ลองทำลองอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ถ้าเดมทำไว้ได้ขันเลย
นี่ ก็ไหลอ่ะ
ว้าว
มันมีทั้งหมดสามสีนะ ก็มีสีเข้ม สีแดงเข้ม สีชมพูกลางๆนะคะ แล้วก็เป็นชมพูอ่อน
เอ้ย อ่ะ
จิ้ม คือมันไหลรวมกันอืม
เออมันจะไปกองรวมกันแล้วเนี่ย
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จนะอันเนี้ย
ใช่เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่เองก็มา
รอเซตตัวอยู่
รีวิวเลยนะคะ ก็สนุกดีค่ะ
ก็ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่อ่ะ สงสัยทำไม่เป็นด้วยมั้งมือหนึ่ง เพิ่งลองหัดทำ
ก็ลองทำไปเรื่อยๆค่ะ สนุกดี ก็ไม่ได้ขายนะคะ ไม่ได้เปิดขายแล้ว เดี๋ยวจะมีคนมาว่าอีกนะ เราก็ไม่อยากขายแล้วล่ะค่ะ โอเค จบไป อุ๊ย ติดนิ้ว จบไปนะคะ เราจะมารีวิวพัสดุกัน พัสดุแรกนะคะ อันนี้เป็นพัสดุที่เพลงประมูลได้นะคะ แล้วก็แกะไปแล้วคือ เอา คืออัดคลิปไปแล้ว แล้วทีนี้มันมีของมาก็เลยแบบกะจะรอให้มันเยอะๆ แล้วก็ค่อยมาทีเดียวเนาะ อันนี้ก็แกะไปแล้วนะคะ อุ้ย อุ้ย ขอโทษ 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 อุ้ย หน้าบึ้งเลย ขอโทษ เจ็บไหม เจ็บ เอามา
โอ้ไม่เอา โห อันนี้มันทิ่มจมูกอ่ะ มมอ่ะ
ขอโทษขอโทษ อันนี้ถูกปะเนี่ย ถูกยัง
ถูกแล้ว
นี่นะคะ มาจากน้อง อะไรก็อ่านดิ
สักอย่างนึง น้องพิชาพร
อืม นี่นะคะ ก็ส่งมาแบบรอทบนะ อันนี้
มาดูดิ มีอะไรบ้าง
นี่นะคะ ก็ข้างในจะมีอันนี้นะคะ เป็นเค้กไอบลูม อ่ะ ออกมา
ทะเดม
อุ้ย แล้วก็มีของแถมไปด้วยนะคะ
มีสองชิ้นนะคะ
คืออันนี้เป็นชิ้นที่พี่ไปประมูลมา คือมันตอนแรกพี่คิดว่ามันเป็นเค้กไอบลูมไม่แท้ ไอเค้กไอบลูมแท้ แล้วทีนี้เพลงอ่านไม่ครบอ่ะ มันก็เลยแบบ ก็เลยไปประมูลมาในราคาที่ค่อนข้าง ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ไปประมูลมาแล้วทีนี้พอมาอ่านอีกทีนึง อ้าวมันไม่แท้นี่หว่า ก็แบบ
แกะออกเลยนะ
งงๆ แต่ว่าไม่เป็นไร อันนี้คือพี่แกะมาแล้ว พี่ก็เลยมา มาซีนเองนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ก็ร้านน้อง junewinshop นะคะ ยังไงก็ไปติดตามน้องเขาใน ไอ จี ด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเขาขายพวกสกุชชี่แลเยอะนะคะ อันนี้เป็นของแถมนะ เป็นคล้ายๆเต้าหู้ปะ
ใช่
เป็นฟองน้ำเต้าหู้นะคะ ไม่มีหน้าไม่มีอะไรแต่ว่าน่ารักดีนะ น่ารักดีค่ะ ขอบคุณสำหรับของแถมนะคะ
แล้วก็
มารีวิว
รีวิวไม่เป็นทะเลมอันนี้ก็คือเค้กดูด้วย เค้ก
ไอบลูมนะคะ มีมีลายเส้นด้วย
นี่
คือตอนแรกอะที่เห็นนะ
นี่ นี่
คือมันมีลายเส้นไง ก็คิดว่ามันเออของแท้หรอก เพราะมันมองไกลๆไง งงๆไป เอ้า มันไม่ใช่ของแท้นี่แหละ แล้วมันคือตำหนิแบบเยอะมากนะคะ ให้ดู ดู ตอนแรกคิดว่าของแท้เว้ย แบบตำหนิแบบ
แตกบานกระจุย
แล้วดูไม่ใช่แค่นี้นะ นี่ นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ข้างหลังนี่ เต็มที่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพลงไอ้นั่นเองแหละ ดูไม่ชัดเอง
แต่มันก็นิ่มนะ
ก็ประมูล
สโลว์ด้วย
ดีจะได้เก็บไว้เป็นคอลเลกชันตัวเอง ไม่แท้ก็เก็บค่ะ
มีกลิ่นไหมพี่เพลง
อืม หืม กินแบบ <laughs> กลิ่นมันไม่ค่อยโอเท่าไหร่ แต่ว่าโอเคค่ะ อันนี้ประมูลมาในราคาที่ก็ถูกอยู่นะ มันถูกอยู่แล้วแหละ มันเป็นของไม่แท้
อืม ต่อมา
ต่อมานะคะ เป็นอันนี้เลย เป็นน้องจากทางบ้านนะคะ นี่ ชื่อว่าน้องต้นหลิวนะคะ น้องคนนี้เคยส่งของมาให้เพลงแล้วรอบหนึ่ง นี่ มาจากนี่เลยนะ น้องอะไรคะ
น้องแก้วการจะนะป่ะ
น้องแก้วการ เกสรสุคนนะคะ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ ก็ส่งมาแบบ อี เอ็ม เอส เลยนะ โห อ่ะ ป้า ป้าตัด แกะอะไร ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่จะส่งของให้เนาะ ก็แบบบางคนก็ส่งเป็นบ้างไม่เป็นบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่
ก็แค่มาติดตามก็โอแล้ว
ไม่จำเป็นว่าของที่ส่งมาจะต้องแบบมีราคานะ คือมีน้องคนนึงส่งซาลาเปาที่เราขายเขาเรียกว่าอะไรนะ บันอะไร บันอิโมจิอะ
อืม
หรือว่าบันอะไรนะ เออ พี่ก็เก็บไว้ขอบคุณนะคะ นี่นะคะคือ
โอ
พัสดุที่น้องส่งมาให้นะคะ
้ โอ้น่ารักมาก แล้วก็มีเงินด้วยนะ ก็ได้รับเงินเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอแกะเอาเงินออกมาก่อน นี่นะคะ ส่งปอนอ แล้วก็ยังส่งของมาให้ด้วย น่ารักมากๆเลย
ใช่
เก็บนะ อ่ะ ป้าเอาดึงออกมา
มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย ปังเนยสด
ปังเนย
นี่ นี่นะ
ชาโยด้วย ดีพี่เพลงจะได้มีเก็บ เพราะว่าปกติเอามาขายตลอด
ทะเดนี่นะคะ อย่างที่สอง อย่างที่สอง
นี่ค่ะ เป็นคัพเค้กอะไรไม่รู้ เอ้ย เป็นคัพเค้ก Twin Star นะ น่ารักมากเลยอะ แบบ มีตำหนิแค่ตรงนี้นะ แต่ว่าน่ารักจริงๆ แทบไม่มีตำหนิเลยอะ น่ารักมากๆเลยอะ ขอบคุณนะคะ ไม่มีโน้ตอะ รอบนี้ไม่มีโน้ตสักอัน
ไม่มีโน้ตแต่มีสิ่งนี้
เป็นหัว เอ้ย เป็นอะไรนะ
ทะเดม
กุหลาบในขวดปะ
ใช่เป็นกุหลาบ เป็นกุหลาบในขวด นี่ไว้ห้อยได้นะ นี่นะ เดี๋ยวพี่จะเก็บเอาไว้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะน้องต้นหลิว
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่ส่งพัสดุให้
นี่ แล้วก็เป็น เอ่อถุงโทรินะคะ
ถุง
น้องไก่โทริ น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โห แบบมีของให้ตลอดทุกล็อตเลย ส่งเงินมากี่ที
ใช่
ต่อมานะคะ เป็นของน้อง ชนนะไอชนอะไรนะ ชนอะไร
ชนละดี
นี่นะคะ เป็นพัสดุเทรดนะคะ ก็อุ้ยนี่ของพี่นี่วะ นี่นะคะ ไม่มีเอเดี๋ยวไปแกะแกะกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวมานะ
มาแล้วค่ะ
แดมตูมมาแล้วเทรดอย่างเดียวให้มาเต็มถุงเชีย
ก็ ข้างในกล่องหมดแล้ว ใช่นะคะ
มาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างเนาะเขาบอกว่า รักพี่เพลงแล้วก็พี่วิวนะนี่นะคะ
รักพี่เพลงพี่วิว อยู่ในถุง
เห็นไหมแล้วก็
แล้วก็ลง YouTube ด้วยนะคะ
ฝากลง YouTube ด้วยนะคะลายมือไม่สวยไม่เป็นไรจ้านี่นะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูของเลยนะว่ามีอะไรบ้าง
ก็
อย่างแรกเลยสินค้าที่เทรดพี่เพลง
นี่สินค้าที่พี่เพลงเทรดนะคะ ก็เป็นแมวแทงเกอร์นั่นเองนะคะ นี่นะคะ สภาพก็โออยู่นะ ก็แค่หัวจะขาดนิดหน่อย เหมือนหัวมันใกล้ขาดแล้วอะค่ะ แต่ว่าพี่ก็โอเคนะ เพราะว่ามันเป็นของแรนะคะ แล้วก็ราคา
ไม่หรอก ของที่พี่เพลงเทรดด้วยก็คือของที่พี่เพลงชอบ
ชอบใช่ แต่จริงๆที่น้องส่งมาให้ดูก็เยอะเยอะช่อบเหมือนกันนะคะ
ใช
แบบอย่างแบบมินิเอ่อ mini soft อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็โอเค โดนัทอย่างเงี้ยก็โอนะ แต่ว่าคือพอพี่มาเจอตัวเนี้ยคือมันแรงกว่าแล้วมันก็เป็นที่สิ่งที่พี่ตามหามานานแล้วพี่ก็เลยรับนะคะ แล้วยังไงน้องคนไหนที่จะมาเทรดกับพี่ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะ เดี๋ยวเผื่อพี่อาจจะมีของเทรดด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นแมวตำหนิเนาะเขาถ่ายมาให้ดูแบบละเอียดมากอะ่ะ ก็จะมีตรงหู
ใช่น้องใช่น้องก็ถ่ายคลิปมาให้ดูเลย
นะคะแล้วก็
ตอนน้องคนอื่นก็ถ่ายคลิปมาให้ดูเหมือนกันแต่ว่าบางคนเพิ่งทักพี่มาวันนี้แต่ว่าพี่เพลงเทรดไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ของของน้อง มันมีราคา ซึ่ง ยังไงอะจะพูดยังไงดีอะก็คืออันนี้ที่พี่เพลงเทรดด้วยก็คือของที่พี่เพลงชอบนะ
ได้
อย่าน้อยใจกันนะต่อมาเป็น
ต่อมานะคะ เป็นอันนี้ของแถมเนาะแถมให้เยอะมากๆเลยนะ
อันนี้ของแถม
เป็นอันนี้นะคะ เป็นอะไรอ่ะ ของแซมมี่อ่ะ The Patricia แซมมี่ เป็นเขาเรียกอะไรนะ
วอฟเฟิล
อ๋อ วอฟเฟิล <laughs> เออ วอฟเฟิล น่ารักมากๆเลยโหแถมแบบอลังมาก
ต่อมาเป็น
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อุเดทามา medium bun นะคะ slow มาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องเขาแบบใจปั้มมากอะให้เยอะมาก เพลงก็เทรดแล้วก็แถมไปก็เยอะอยู่นะ
เราก็มีของแถมให้เหมือนกันนะ
ใช่นี่นะคะ ก็โอเคอะสภาพโอเคเลย ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
เอาเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ต่อมานะคะเป็น cinnamon roll นะคะ นี่เป็นพัฟนะคะ แต่ว่าอันนี้มีแถบพี่เพลงเคยเอามาขายแบบไม่มีแถบใช่ไหม น้องเขาส่งให้น่ารักมากๆเลยอะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไว้
อันนี้ของพี่เพลงพี่เพลงบีบแรงได้นะ
ใช่ อันนี้ของพี่
ใครจะว่าว่าบีบแรงก็ว่ากันเลยนะเพราะว่าของของเราเอง
อันนี้น้องให้มานะ อุ้ยขอโทษค่ะ
อ่ะ
น้องให้มา ต่อมาเป็นเห็ดชิกุวะใช่ไหม น่าจะใช่ชื่อชิกุวะปะ ตัวสุดท้ายแล้วที่น้องให้มา น่ารักเหมือนพี่วิวเลยอะ
หรอ
เวลาพี่วิวทำงานพี่วิวจะทำหน้าแบบ
หรอ
น่ารัก
เอาตอนนี้ก่อนไหมรีวิวเนี่ยจะง่วงอยู่แล้ว
ตัวให้ดู ให้ดูแพ็กเกจนี่นะคะ เป็นแพ็กเกจที่น้องเขาให้มาเนาะก็สภาพดีนะคะแพ็กเกจโอเคเลยอะแต่แค่ปิดไม่ได้
อันนี้แพ็กเกจ yes ขอไอ้บูมด้วยนะคะ
นี่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ้าวเพิ่งเห็นมีอันนี้ด้วย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาแกะกันมีอะไรมันคืออะไร
เดี๋ยวอีกหนึ่งชิ้น วับ
เดี๋ยวแกะก่อนนะ ขอบคุณมากๆนะคะอันนี้ไม่เห็นนะเพิ่งเห็น โอ้อะไรเนี่ย
มาแกะดูด้วยกัน เป็นกระดาษโน้ตระวัง
โอ้ยเป็นโอ้ยสลาม โอ้ตายแล้วมันมันเหมือนมันรั่วนะคะแล้วมันก็ติดกับถุงแบบติดอย่างนี้เลย
น้องให้มันแน่นมากๆ
ใช่มันติดกับ
กระดาษ
ใช่มันติดกับกระดาษพี่ขอโทษนะ ขอโทษค่ะนี่เห็นไหมมันหลุดติดกระดาษเราจะมาอ่าน กันนะคะ น้องเขาบอกว่าอ่านด้วยนะคะลง YouTube ด้วยนะโอเค ขอบคุณที่พี่วิวกับพี่เพลงเทรดกับหนูนะคะถ้าพี่ๆอยากรู้สูตรก็บอกหนูนะคะเดี๋ยวหนูจะ
บอกทางไลน์
บอกทางไลน์ยังไม่มีชื่อนะโอเคค่ะก็นี่นะคะน้องเขาไม่ได้ฝากช่อง YouTube ไม่ได้ฝากอะไรเลยนะแต่ว่าเขาเป็นโน้ตมาให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วน้องเขาก็ให้สลามมาด้วยหนึ่งกระปุกนะ
หนึ่งกระปุกเต็มๆเลยนะเนี่ย
อ่ะพี่วิวออกมาจิ้มให้น้อง
พี่วิวเพิ่งล้างมาไว้พี่เพียงจัดเลย ดูดิพี่วิวทำสลามทำสลามที่ไหนเขาติดแขนติดขาติดหว่างขาไปหมดเลย
โอ้มันติดด้วยอ่ะ
ติดขนและแข้งหมดเลยเนี่ย
มันติดด้วยนะ
ไม่เป็นไร
อ่ะถือไว้
จ้าจ้า
โอ้เป็นไอเนี่ยเป็นสีชมพูแบบ
ฟุ้งฟริ้งอ่ะ สีคิตตี้อ่ะสีชมพูอ่ะ
เดี๋ยว ใช่มีกากเพชรด้วยอู้ขอบคุณนะคะนิ่มมากอ่ะอู้ หูหอมด้วย หอมด้วยอ่ะ
หอม
หืมหอมมากๆ my god
หอมมัน
หอมมาก อุ้ย
เออที่นอน
แต่ว่ามันขาดนะคะไม่เป็นไรมันอาจจะเย็น
ใช่
อู้มันก็ไม่ขาดนะเนี่ย
ว้าว
ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องชื่อต้นเอ้ยน้องเขาชื่อต้นแก้วนะคะขอบคุณน้องต้นแก้วมากๆเลยนะ
โอเค
น้องเขาน่ารักมากๆเลยค่ะโอเค
ใช่ แล้วก็
ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะคลิปที่พี่เพลงจะมาขายสกูชี่เนาะ
ล็อตที่
วันเสาร์มาที่สิบแปด
อ่ะ
นะคะเดี๋ยวพี่เพลงจะมาแจกสกูชี่ทั้งหมดสิบรางวัลนะคะก็เดี๋ยวเราคลิปหน้าแล้วกันนะจะมาแจกครบ หนึ่งหมื่น subscribe นะคะโอ้เร็วมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะจะแจก
ฮะ ขอบคุณนะคะ
สิบรางวัลนะคะเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูกันนะว่าเราจะมาแจกอะไรแต่ว่าวันนี้นะคะพี่เพลงกับพี่วิวก็ต้องขอบ๊ายบายก่อนนะคะ
มีคนบอกว่าคิดถึงทำไมไม่อัพ YouTube ลงอีก ก็เลยบอกว่า ที่ไม่อัพ YouTube ลงเพราะว่ายังไม่ได้ไปรับของนะคะ ยังไม่มีของมาขาย
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะลงทำไมแบบไม่รู้จะลงอะไรอะนะคะแบบบางทีลงไปก็กลัวแบบเบื่ออะไรเงี้ย
กลัวเด็กๆเบื่อเอา
ใช่ก็เลยแบบเออเดี๋ยวหาเวลามาลงนี้ดีกว่า
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวพัสดุนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่ส่งมาก็เดี๋ยวพี่เพนจะรวบรวมแล้วก็ รวบรวมสักสามชิ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้นะคะแต่ว่าถ้าอันไหนมัน
อ่าฮะ
มาแล้วแบบนานอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรีวิวให้เลยนะคะ โอเค วันนี้พี่เพลงกับพี่วิวก็ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
โอเค วันเสาร์นี้นะ พี่ยูอัพ YouTube ลงขายของด้วยนะ วันเสาร์จะเป็นตอนมืดๆหน่อยอะประมาณสามทุ่มหน่อยอะถึงจะอัพลงเพราะว่ากว่าจะไปรับของกว่าจะกลับบ้านอีกเพราะว่าวันเสาร์พี่ยูกลับบ้านเนาะอ่ะฮะ
ใช่
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย